ทำเกษตรเอาเงินไม่ได้เอาเงินมาทำเกษตรวันนี้นะครับขอเสนอตอน ปลูกดาวเรืองไปแล้วนะครับข้างล่าง วันนี้วันที่สิบแปดนะครับ กับแปลงข้างล่างนะครับทดลองปลูกกับระบบน้ำ ที่ไม่ต้องวางท่อนะครับ ส่วนแปลงข้างบนนะครับก็ปลูกไปแล้วสามวันวันนี้วันที่สามนะครับ <coughs> อายุยี่สิบสามวันนะครับ อายุยี่สิบสามวันก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ชึบ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ